นั่นพอแล้วพี่น้องพอแล้ว โอ้ยเป็นจุ่มเลยจ้ะก่อแดงจ้าโอ้ยดอกนี้จ้ะ โอ้สวยอยู่จ้า ได้ จุ่มนี่สามดอกจ้ะโอ้จุ่มนี่สามจ้ะ เป็นขดงจ้ะ สวยๆจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้มาในบรรยากาศฝนตกลิ้นหน่อยเนาะ
ครับผม
ไปจ้าพี่น้องไปลุ้นนำกันจ้าสิโชคสิหมานบ่จ้าหลังจากเมื่อวานนี้เฮากับบ่มีคลิปเนาะ
ครับผม
ไปส่ง ของให้คุณแม่ เอฟ ซี ที่สั่งจองเข้ามาจ้ะก็ บ่ได้ทั่วถึงบ่ได้เนาะของเขาดงเนาะจ้ะ
ครับผมเฮ็ดปวกก็บ่ทั่วถึงเนาะตอนนี้
แม่นจ้ะ
ก็มาป่าเก่าแล้วครับ ป่าเดิมเฮาเนาะ
จ้า
บ้านหนองเม็กตำบลหัวข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับแต่ว่าเฮามาหาปลาลางครับบัดนี้
ไปจ้าลุ้นนำกันจ้าสิหมานซำใดจ้า
ไปครับ
เขาดงจ้ะ เป็นเขาสีชมพูจ้า ก่อแดงจ้า พี่อีกดอกนึง โอ้ย เป็นเขาสีชมพูจ้ะ ก่อแดงจ้า ผมเดียวกันจ้ะ จุ่มหน่อยนึง
ฝนก็รินเนาะ
จ้ะ โอ้ยดอกนี้จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้สวยอยู่จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ พี่เพื่อนเพื่อน เอาดอกที่สามจ้ะโฮมนี่
ถูกแบ่งเนาะ
จ้ะ ท้องยังขาวอยู่ วีบแบบวีบแบบ นั่นพอแล้วพี่น้องพอแล้ว โอ้ยเป็นจุ่มเลยจ้ะ ละโงกจ้ะละโงก เสือเป็นบ่อน
นี่นะ
พี่อีกไข่หนึ่ง เดี๋ยวมาทางนี้กอแดงจ้าจิ๋วแท้ โอ้เสือเพิ่นจ้ะพี่น้อง จุ่มนี่สามดอกจ้ะ อีกดอกนะ สีส้มๆ โอ้ อีกจ้ะ เอ้ยดอกนี่ เฮ้ย บานใหม่ๆจ้ะ ของขาวจูนพูน ความแดงเรือบ่หลายเนาะ
<laughs> เหียนเบิดแล้วครับ แสบน้ำสีเพิ่นนี่บ่
<laughs> จุ่มหนึ่งจ้ะ ขาลายเลือดจ้า อีกดอกจ้า จุ่มหน่อยหนึ่งจ้ะ ห่วยสองตัวนี้ จุ่มนี่สามจ้ะ ขาลายเลือดเหมือบแอ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ยังน้อยอยู่ปกไว้ ขาลายเลือดจ้า ดอกเดียวโทนโทน เห็นขาดงจ้ะ โอ้ยงาม เออดอกนี่
โอ้ คักเนาะ
แม่นจ้ะ ดี กุ้งกุ ทางนี้อีกจ้ะ อุ้ยดอกนี้จ้ะ แข็งแข็งเด้อจ้ะ สวยๆจ้า ทุ่งข้าวดง ไซส์ใหญ่ๆจ้า มันแข็งดีเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ ขาลายเลือดจ้า โอ้ เป็นขาดงจ้ะ เป็นน้ำอ้อยจ้าถือฝนหัวเหลือมมงมงเลย จุ่มหนึ่งจ้ะ ว่าแต่สิบ่เปียกจ้ะพี่น้องลิ้นไปลิ้นมาเนาะตอนนี้เปียกเบิด อืมดอกน้อยจ้ะ พี่อ้าย ดอกนี้คือเป็นจั่งซี้ หัว แม่นบ่ อีอันแม่น
แม่ตึบเนาะแม่ปะมี
แม่นจ้ะ
ครับ
สวยอยู่พี่อ้ายอีกดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเห็นพี่ได้
เอาคนละดอก พี่ นี่
โอ้
เพื่อนเพื่อน
โอ้เพื่อนนี่แบถือแบ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ได้อยู่อ้ายแข็งอยู่
สิหาได้ทำได้แล้วครับนะ อยู่นำกันต่ออีกครับ เห็ดผึ้งข้ามครับเนาะ สองดอก ครับผมคนก็คือสิลิ้นบ่เศร้านี่ครับมื้อนี้ อยู่นำกันอีก จักดอนสองดอนเนาะแม่ป้ามี รู้สึกว่าหนาวเลยครับ <laughs> ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอแล้วครับเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งรวมนะครับ โอ้ยมามืดแท้แม่ป้ามี <laughs> เห็ดกอก็เห็นห่างเนาะครับ ที่เห็นทีแน่ก็คือเห็ดผึ้งขาลายเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ผึ้งขาวดงก็เป็นดอกเหลือครับ ปะไป
แดงขาลายไม่ใช่แดงขาลาย
ลุ้นเห็ดกออีกน้ำกันจักดอนครับพี่น้อง
สองพุ่น
สองบ่
แม่นจ้ะ
อืม
ใส่เดียวกัน
พี่อีกไหมป้ามี
ไหน โอ้ยสอง
โอ้มีดอกหน่อยอีกด้วย
เสียหลายดอกเนาะ อุ้ยใหญ่แฮงใหญ่แฮงขาเพิ่นนี่
<laughs> นี่ดอกหน่อยเพิ่นเห็นไหมน่ะคมแล้วบ่จ๊ะ นั่นดิ
อุ้ยเอาไว้ก่อน
นี่ดอกนี้พอได้อยู่
เออ สองพุ่นเด้อ
ยังมีดอกหน่อยอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวมันกันไปเรื่อยๆจ้ะ
เอาไว้บ่
ไว้ โอ้ ออกใหม่ <laughs> พี่อ้ายดอกใหญ่
<laughs> ใช่แล้วไหมป้า
นี่
ไปทางนี้เลยละ
นี่เอื้อยเพิ่น นี่น้องเพิ่น
อืมแดงเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
คือออกมาก็บ่ใหญ่แห้งแล้วครับ
นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง
ติดกันแห้งเนาะกับเอื้อย
ติดกันแห้งกับเอื้อย
<laughs> เขาไปก่อนเลยครับมีบ่
นี่จะหน่อยเก็บไม่ได้
ฮะเอาไว้หั่นละเก็บมื้ออื่น นี่ได้แม่ป้ามี บางหันคือจังซี่ก็คือเนาะเฮ็ดก่อ
ผลงานค่ะ
เฮาก็สิ อวยกลับบ้านครับ
เต็มกระตาอยู่จ้ะพี่น้อง
จังไปเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
บ้านเฮาครับ ยังอีกหลายห่มเติบเนาะยาวเติบ มาแถวนี้บ่ค่อยเห็นครับช่วงหันเห็นดีเนาะ <laughs> ไปครับลุ้นนำกันอีกเรื่อยๆครับพี่น้องจะข้าว เหลือบ่หลายห่มดอกครับ
โอ้
ถึงเตเนาะ
แม่นจ้ะบ่เอาดอกบ่งามกลางโพนเลย คุณน้อง
น้องก็คือน้องเนาะ
น้องก็คือน้องได้
ครับผมก็มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะแม่ปามีเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงครับ
แม่นจ้ะ อาบน้ำเตรียมตัวเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ผลงานก็
ผลงานฮะ
เต็มตาอยู่จ้ะ อุ้ยท้องหอม
<laughs> ตอนห้องก็สิได้กินหยังมื้อนี้ แกงเห็ดบ่
อืม
แกงดูเลยครับหมู่เฮาแกงดูเนาะเห็ด
แม่นจ้ะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนแนวกินใหม่ แหลกๆเนาะอ้ายเนาะ
นั่นครับ
เฮ็ดก่อนนี่คันได้จับแต่ได้ถือฝนนี่เมื่อ เฮาก็
แต่ว่าบัดเพิ่นแห้งเพิ่นก็สิติดกันนะครับบัดนี้หลังเพิ่นสิหลอกเบิดเป็นด่างๆเนาะ
แม่น จ้า
แต่ว่าคันยังเปียกอยู่ก็สิมื่นรวยๆแล้วครับ
ก็ได้แกงอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็
เห็ดนี่ก็พอได้แล้วครับพี่น้องตานี่ก็บ่ได้ธรรมดาเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็บ่แม่นตาน้อย
โอ้ยติดกันอยู่ หลักๆก็สิเป็นผึ้งขาลายเลือดจ้ะ
ได้หลายเนาะเห็ดคาลายเลือด
จ้ะ
เฮาก็ปาขึ้นภูไปสองมื้อ เมื่อวานก็บ่ได้ไปครับ
แม่นจ้ะ
ไปส่งเห็ดเนาะ ย้านบ่ทัน
ข้าวดง ดงก็ยังมี หลงเหลืออยู่จ้ะ ทางป่าลางเนาะ
แม่นครับ ก็สิออกบ่หนาคือเทิงภูเนาะ
จ้า
เทิงภูนี่ออกหนาออกทีกันครับ
สุดยอดเนาะทางภูเนาะ
ครับผมปานนั้นเราไปมื้อที่สามที่สี่เนาะ
จ้ะ
มื้อแรกมื้อสองบ่ได้ไปนำเพิ่นครับ
หัวหลุดไวๆเด้นี่
เอ้ยดอกนี่
ตอนเพิ่นจูมขาคือสิใหญ่คักเนาะ
ขาของ แม่นจ้ะขาเท่านิ้วมือพี่แหละไอ้
เฮ็ดก็ได้หลายเติบเลยครับผม
พู้นเต็มถาดติละไอ้
ยังอีกบักเลิกนึงเลยครับ
จ้ะ
ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอเนาะเก็บเข้ามาทีแรก
จ้ะกอแดงแกงหวาน
ในรูปแบบเห็ดก็สิเปื้อนแน่ครับเพราะว่าฝนตกก็มี เศษไม้เศษดินครับพี่น้อง ล้างออกก็แจ่มคือเก่าหั่นล่ะครับ
สวย
<laughs> บ่ได้บายเฮิงเลยเนาะเห็ดกอเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่เห็ดปวกครับเราก็นำเห็ดปวก
ละโงกก็ได้เด้มื้อนี้ ละโงกได้สองหมู่เนาะ หมู่หนึ่งสี่ห้าสี่ดอกหมู่หนึ่งดอกหนึ่งเอาบ่เอิ้นหมู่ดอกแนวนี้
ก็สิซอแซครับแต่ว่าเทิงภูก็เห็นซอแซอยู่เนาะ
แม่น แม่นจ้ะมื้อมื้อเราไปเนาะ
ครับผม ก็น่าสิอาจสิเป็นชนิดต่อไปครับพี่น้อง
ก็รอลุ้นเบิ่งเนาะอ้ายเนาะว่าเทิงภูเพิ่นสิออกบ่
ครับผม
เทิงภูพี่น้องเพิ่นไปไทยเป็นตาเราก็ไปเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
บ้านแม่ปาหมีอุดมสมบูรณ์เด้อจ้ะ
มีเกือบทุกอย่างเนาะ
จ้ะ
บ่มีเห็ดปวกทอดครับประเภทเห็ดนี่
บ่มีแต่เห็ดปวกทอดจ้ะ บางทีละว่าเพิ่นติดกัน เห็ดกอนี่คันถูกฝนนี่เหนียวเมือก
เนี่ยแล้วเพิ่นมีน้ำหวานนี่ เห็ดกอนี่ น้ำแกงเพิ่นสิหวานเนาะแม่พ่อมี
แม่นจ้ะ กอแดงแกงหวาน
แต่ว่า แต่ว่าดอกเพิ่นก็ก็บ่เท่าใดล่ะครับแต่ว่าเห็ดเผิ้งขาวดงนี่แซ่บครับพี่น้อง
ลวกแล้ว <coughs> เปลี่ยนสีจ้ะเห็ดกอนี่สิออก ไปทางแหล่ๆแน่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ารส
แบบเดียวกันกับเห็ดระโงกสีส้มนะครับพี่น้อง
จ้ะ
สีแหล่แห้งครับ
แต่ว่ารสชาตินี่คงเดิมจ้ะพี่น้อง
บ่ธรรมดาเนาะกระตาเนาะ
บ่ธรรมดา
<laughs> จนเต็มถาดเลยครับ
เห็ดกระดอกใหญ่นำเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ เห็ดเผิ้งขาลายก็ดอกใหญ่เห็ดกอก็ดอกใหญ่ครับ
จ้ะ ขาลายเลือดนี่หัวหักไวไวเด้อจ้ะ
ขาลายเลือดเห็ดเผิ้งแดงซี่เห็ดเผิ้งแดงขาลายครับ
บ่ได้ค่อยได้
ประเภทหัวหัก เผิ้งขาดงนี่ก็หักไว้คือกันเด้
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเหงาใหญ่แน่ครับ
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเห็ดแม่ปาหมี
ยังอีกอยู่เด้อครับผม
พู้น ละโงกเรา ละโงกเราได้หมู่สี่
นี่ครับกระตา
ทางลมนี่มันสิเป็นกอแดงจ้ะ หลักๆเลย
เบิ่งกระตาเฮาครับ
นี่เติบ
ก็บ่แม่นน้อยครับก็บ่ได้ใหญ่แฮง
จ้ะพอดีพาย <laughs>
ย้อนสองตาเฮ็ดเพิ่งเขาดงมื้อนั้นเนาะกับกระตาใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ได้ เจ็ดโลหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ผลขดงกับไพ่ไปเรื่อย คอนไปเรื่อยเด้เน้นไปเรื่อยจ้ะ
มาดอกเพิ่นน้อยเพิ่นก็ สิดกันไปเรื่อยครับ
นี่ผลงานเฮาจ้ะพี่น้อง
ทั้งเบิดเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ ก็สิมีเห็ดกอครับได้หลายเติมเนาะเห็ดกอเนาะ
จ้ะกอแดงแกงหวานจ้าแล้วก็ละโงกกับมีละโงกขาวดอกหนึงละโงกสีส้มจ้าละโงกชนิดนี้ลวกแล้วเปลี่ยนสีจ้ะขาลายเลือดจ้ะผึ้งข้ามผึ้งเขาดงจ้ะผึ้งเขาดงนี่ได้สี่ดอกห้าดอกนะจ้ะจ้ะ ผึ้งเขาสีชมพูหน่อยเนาะ
ครับผม
ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับพี่น้องก็พาพ้นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะเก็บเห็ดผ่าสายฝนจ้ะพี่น้องผลก็ให้พี่น้องเบิ่งผลงานอยู่บ้านเนาะ
ครับผม
เต็มกระตาเฮาอยู่จ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า